ตอบแทนคอยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ
สวัสดีชาว YouTube นะครับ สวัสดี อ่า เอฟ ซี สวัสดีผู้ติดตามผู้น่ารักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ทำไมไฟมันบกแจง อ๋อ อ่ะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ตอนนี้เลยนะครับ ผมอยู่ที่อ่าผมมาจากคลองหลวงเนาะ อยู่แถวรังสิตนะ อ่า เผอิญมัน ตอนที่เรารับตู้นะครับ ตอนที่เรารับตู้เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูผมเข้าร้านปะยางแล้วนะครับผมเข้าร้านปะยางแล้วแล้วเขาบอกว่ายางบวม ยางบวมปะไม่ได้มันไม่ได้รั่วนะครับ แต่ว่า อาการของมันก็คือซึมออกแก้มเนาะซึมออกแก้ม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะให้เขาถอดยางอะไหล่แล้วมีอยู่เส้นหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีตัวถอด ไม่มีบล็อกถอดนะครับ ผมก็อ่ะมันจะสองทุ่มอยู่แล้วมันจะเคอร์ฟิวคนรอขึ้นของอะไรมันก็ยุ่งยากนะผมก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ให้เขาเติมลมประกอบเข้าไปคืนนะครับเสียไปร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงบางนากมสิบห้านะเราก็รีบมา เราก็รีบมานะครับ รีบมากลัวคนบรรจุเขาจะค่ำนะครับ ก็บรรจุก็ของอย่างหนักเลยเพื่อนๆนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามตันนั่นละมั้ง นะยางแบนแต๊ดเลยนะครับตอนนี้วิ่งความเร็วที่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไปเร็วกว่านี้ไม่ได้ กลัวมันจะนั่งแท่นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับจากตรงนี้ไปท่าปูนน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ กิโล นะผมจะขึ้นทางด่วนผมก็ไม่กล้าขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวคิดอีกแป๊บหนึ่งว่าจะไปทางไหนดีนะครับ ตอนนี้อยู่รังสิตเดี๋ยววิ่งดินแดงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สำหรับคลิปวันที่ถ่ายคลิปนี้คือวันที่เคอร์ฟิวนะ เคอร์ฟิวตั้งแต่วันจันทร์และวันนี้วันศุกร์นะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เคอร์ฟิวมาได้สี่วันแล้วนะเพื่อนๆก็ คนที่มีเอกสารเท่านั้นนะครับที่ได้เดินทางร้านยางผมได้แอบถามเขาไว้และที่ลาดกระบังเขาบอกว่า เขาไม่กล้าออกเหมือนกันนะร้านยาง ถ้า เกิดเหตุ ไม่คาดคิดระเบิดตุ้มขึ้นมาสองเส้นก็ น่าจะงานเข้านะครับตรงนี้ฟิวเจอร์รังสิตนะ พี่ๆเขามาทำอะไรกัน อ่ะ เดี๋ยวลงไปดูสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนออกมา ไม่ได้ดู โอ้ยเป็นห่วงเส้นในนะ เส้นในรับน้ำหนักเต็มๆเลยนะ ตอนนี้เรา อยู่แถวอ่าวิภา อยู่แถวอะไรวะ อ่าฝั่งโน้นเป็นไงมั่งฝั่งโน้นไม่เป็นไร อยู่แถวแถวสน สนวิภามั้ง ตึกอีซูซุตรงปั๊มพีทีนะครับอยู่ในเส้น ดินแดงนั่นแหละ เดี๋ยวดูสิร้อนมากไหม โอ้ก็ไม่เท่าไหร่นะก็น่าจะได้อยู่ แต่ถ้ามันมันยางเสียข้างในข้างนอกไม่เท่าไหร่แต่นี่ยางเสียข้างนอก เราให้เขาถอดยางอะไหล่แล้วนะร้านยางเขาไม่มียางอะไหล่ก็เท่ากับแค่เขาถอดแล้วก็ใส่ให้คืนเขาคิดร้อยห้าสิบบาทนะ ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวให้จบงานก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันเดี๋ยวดูดิว่าผมจะจะจบงานได้ไหมนะ ว่าผมจะคืนตู้เสร็จไหมนะครับแล้วก็ เอ่อว่า อ่าเราจะ ตอนเช้าเราจะไปทำยังไง ไปช่วง อ่าวันเคอร์ฟิวเนาะ ก็จะไม่มีรถเลยนะครับมีไม่ คือมีไม่กี่คันน่ะวิ่งกันน่ะแล้วผมก็ใช้ความเร็วที่ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางตอนนี้ผมเดินทางมาได้ประมาณอ่ายี่สิบกิโลแล้วผมจอดลงไปดูครั้งหนึ่งเนาะ ก็โห ใจจริงๆแล้วนะมันมันไม่สามารถทำอะไรได้อย่างที่ผม อ่า เปิดรูปให้ดูนะครับเขาถอดแล้วเขาบอกว่ามันบวมปะไม่อยู่นะครับเขาก็ พยายามจะขายยางให้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอานะ ผมผมก็กะว่าเดี๋ยวจะใช้ยางอะไหล่เราเนาะ เขาก็บอกว่าไม่มีที่ถอดนะครับก็เลย ตกลงกันได้เติมลมแล้วก็ประกอบใส่มาคืนนะมันก็ไม่อยู่นะครับ เออก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเช้านะ รถวิ่งน้อยมากนะครับเคอร์ฟิวเงียบมากนะครับ อ่าผมตัดสินใจแล้วนะเพื่อนๆผมจะวิ่ง อ่า ตรงเนี้ยขวามือมันจะเป็นทางด่วนดินแดงเนาะผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับวิ่งเข้าอ่าตรงสามเหลี่ยมดินแดงแล้วก็เข้าพระรามเก้า ไปออกถนนศรีนครินทร์นะวิ่งข้างล่างไปดีฟ่านะฮะ ไม่ไม่ขึ้นทางด่วนดีกว่าทางด่วนเขาเปิดอยู่นะเขาเปิดอยู่เขาเปิดอยู่ช่องหนึ่งนะครับในช่วงเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวแบบนี้นะ แต่เราอ่าผมคิดว่าน่าจะวิ่งข้างล่างดีกว่าวิ่งข้างล่างดีกว่าก็นะครับ อ่ายางนะครับผมก็จะเปรียบเสมือนกระท้อนเนาะ อ่าให้เห็นจินตนาการเห็นภาพนะครับ เปรียบเสมือนกระท้อนนะ พอเวลาตกหลุมนะฮะมันก็เหมือนการนวดนะนวดกระท้อนนะครับ เรานวดแรงๆมันก็มีเปอร์เซ็นต์แตกนะครับเรานวดแรงๆมันก็มีเปอร์เซ็นต์แตกได้นะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆนวดนะครับเราค่อยๆนวดเบาๆนะละเลงมันทีละเบาๆอะไรเงี้ย ค่อยๆไปนะครับมันก็ อาจจะไม่แตกนะครับ เราก็ประคองไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเร็วที่ประมาณผมใช้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย การจะตกหลุมการจะอะไรมันก็จะเบาลงแต่ถ้าเราวิ่ง หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนปกติที่ผมวิ่งนะครับ มันก็จะกระแทกแรงแล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะระเบิดตุ้ม อีกเส้นหนึ่งแล้วเขาเรียกว่านั่งแท่นไปต่อไม่ได้ก็มีเปอร์เซ็นต์ เราก็เลย หยอดหยอดไปนะค่อยๆไปนะครับสำหรับ หลายๆคลิปนะก็ มีเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อีกเรื่องราวหนึ่งก็คือมาดูกันนะครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ กับเรื่องยางเนี่ยแล้วเราจะจบ จบจบปัญหานี้ยังไงตอนตอนที่ลงตู้และตอนเช้ามันจะจะจบปัญหานี้ได้ยังไงประมาณไหนนะครับสภาพถนนมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ สภาพถนนไม่ค่อยโอเคมากๆเลยนะครับแล้วก็ ยางช่วง สองสาม อาทิตย์หลังเนี่ยผมปะยางบ่อยมากนะครับตอนที่เอารถมาจากเฮียนะยางมันได้อยู่ประมาณแค่ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในบางเส้นก็จะมีคู่หน้านะครับที่จะเป็นยางแบบใหม่ นะมันก็ตอนเนี้ย ประมาณ สี่ห้า เดือนยางก็เริ่มไปแล้วนะครับเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็ปะ อาทิตย์ละครั้งเลยนะปะอาทิตย์ละครั้งเลยนะครับและครั้งนี้ก็เสียแล้วยางนะครับยางที่ดอกอยู่ค่อนข้างมากนะครับเป็นยี่ห้อของ Maxxis นะ ยางตัวเส้นท้ายที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้มันดอกอยู่ค่อนข้างมากนะค่อนข้างมาก ผมก็ยังงงกับมันว่ามันบวมได้ยังไง ก็ผมวิ่งพระรามเก้ามาจนถึงอ่า อ่าทางหลวงหมายเลขเจ็ดกรุงเทพชลบุรีแล้วนะครับตอนนี้ผมจะวนลง อ่ามันมันต้องไปต่อนะถ้าวนกรุงเทพชลบุรีตอนนี้ผมจะวนลงถนนศรีนครินทร์นะครับ วนลงถนนศรีนครินทร์วิ่งข้างล่างนะครับไม่ได้ถ่ายเส้นทางให้เป็นประติดประต่อนะเพราะว่ามันมืดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันว่าผมวิ่งเส้นไหนเพราะว่าคลิปนี้เรามาดูเรื่องยางกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับค่อยๆนะครับ ช้าๆนะครับผมวิ่งอยู่มาประมาณสี่สิบนะเพื่อนๆดูดิว่า มันร้อนขนาดไหนผมไปจับดูตอนนั้นมันร้อนเราจอดพักตรงวิภาวดีรังสิตครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือถนนปู่เจ้านะครับท่า ที ซี ที กับวันเคอร์ฟิวแบบนี้นะครับโอ้ถนนแม่ บกล้าลงหลุมแห้งแม่โอ้ จริงๆผมหกเจ็ดสิบแปดสิบหมดแล้วผม แล่นนะคันโล่งๆนะ เออนี่ไม่ได้เลยนะครับค่อยๆ ค่อยนะครับ ค่อยมากครับตอนนี้ อ่ะตอนนี้เราอยู่ถนนศรีนครินทร์เรียบร้อยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงท่าคืนตู้แล้วนะครับก็คือท่า ที ซี ที นะ ผมไม่ขึ้นตรงนั้นหรอกยางไม่ดี เราเข้าฝั่งนี้ เดี๋ยวลงไปดูยางกัน โอ้โห สภาพนี้เลยนะ คือยังไงมันก็ต้องทิ้งอยู่แล้วนะครับยางนี้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้มันจะแบนเพิ่มด้วยนะเนี่ย ยังไงมันก็ต้องทิ้งในยาง เพราะว่ามันบวมนะ ก็เราคืนตู้เสร็จแล้วเราดูตอนเช้าเราจะแก้ไขยังไงไปก่อนนะครับ คือใช้เวลานานมากฮะสี่ทุ่มสี่ทุ่มอะออกมาตอนเนี้ยเที่ยงคืนครึ่งแล้วอะ ห้าหก เกือบสามชั่วโมงอะวิ่งในระยะทางแค่ประมาณห้าหกสิบกิโลเอง ก็เดี๋ยวผมจะเอา ยางอะไหล่เส้นนี้ไปใช้ก่อนนะครับ ยางอะไหล่เส้นนี้ไปเปลี่ยนก่อนนะครับพอดีสั่งยางเพื่อนไปแล้วสองเส้นนะยางมือสอง เดี๋ยวมาค่อยว่ากันวันนี้เอา ที่ไปก่อนแล้วก็ไล่เช็คลมหางก่อน สภาพ เขาว่ามันบวมแล้ว ก็เดี๋ยวให้ช่างดูอีกรอบหนึ่งนะว่ามันบวมประมาณไหนใช้ได้ไหม หรือถ้าทิ้งเลยทิ้งเลยก็เดี๋ยว ทิ้งเลยก็เดี๋ยวให้ เออเอาไงดีวะ เดี๋ยวรอดู รอนี่รอนี่
เดี๋ยวจะขึ้นหมอนแล้วนะ
แต่ว่าหัวร้อยสาม รอหนาก็ร้อยสามร้อยสามลองหัวเลย นิ่มๆหน่อยจังหน่อย
ข้างหน้า เอาร้อยสามกันบ่
รอรอหนาร้อยสาม รอรอหนามันใส่ร้อยสามอยู่แล้ว แต่ว่าทางนี้มันใส่ร้อยสี่ แต่ว่าว่าที่เปลี่ยนมาร้อยสามพอ
เออได้ ได้
กระทะกระทะนั้นเอาขึ้นหางเลยนะไม่ต้องเอามาข้างหน้าเลยนะ
ฮะ
กระทะที่ถอดออกนะ
ขึ้นทางเลยบ่
เอาขึ้นหางเลย
โอเค ได้ บ้านเธอเลย
น้ำมันจำมา เดี๋ยวจะย้ายเอายางอะไร มาใช้ไปก่อน เดี๋ยวจะให้ช่างเขาตรวจตรวจดูด้วยนะครับว่ามันพอเติมลมไว้ได้ไหมถ้าพอเติมลมไว้ได้เดี๋ยวเอาไว้ใส่เป็นยางอะไร ไม่ต้องถอดยางเพราะว่ามันไม่ได้รั่วนะ เพราะว่าบวมลมออกแก้ม เขาเช็คน้ำแล้วเขาว่ามันบ่หัววัน แต่ว่าเขาเติมลมให้แล้วก็มันเห็นมันออกแก้ม
อ๋อขอบบ่
อ่าไปหอดโรงงานกับเบิดลมวัน
อ่า ง่ายออกขอบ เออไปก่อน
อันนี้ก็จะเป็นการย้ำน็อตนะครับก็ ทุกครั้งที่มีการถอดล้อนะครับเราก็จะควรจะย้ำล้อใน นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหล่อลื่นอ่าล้อในนี่ ช่างบางคนเขาก็จะย้ำให้เองบางคนก็ต้องบอกเขานะ มันจะมีการคลายแน่นอนครับถ้าเป็นรุ่นรุ่นเก่าแปดแปดน็อตแบบนี้นะ แล้ววันนี้ก็จะมีการ เช็คลมหางนะครับ หางทุกเส้นก็ใช้ลมเดิมหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ แต่ว่าเมื่อวาน มีการลื่นที่หัวนะ จะใช้ลมหัวแค่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะปกติใช้หนึ่งร้อยสี่สิบเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นใช้หนึ่งร้อยสามสิบ ว่าดอกมันเริ่มร้อนแล้ว แต่ข้างหลังมันใช้รับน้ำหนัก มากนะครับพอเราวิ่งตู้สั้นบ่อย ก็เดี๋ยวใช้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เหมือนเดิม อ่านี่นะครับก็ใช้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวผมไม่ไว้แบบนี้หรอกเดี๋ยวเอาเข้าไปถอย ถอยไปแล้วก็เดี๋ยวจะสาดสีให้ให้มันดูดีหน่อยนะสีเรามีอยู่ เดี๋ยวแต่สภาพมอมเลยนะ นี่เดี๋ยวตรวจตรวจสอบดูนะครับว่ามันพอเติมลมไปได้ไหมถ้าเติมลมไม่ได้จะเอาไว้เป็นยางอะไร ให้มันมีแบบมีลมนะ
ไปไหนแล้ว ใส่กับระเบิดขึ้น
ใส่ไม่ได้ปะ
มันบ่
อ่าจังชั้นจังชั้นใส่แบบประคองไว้ได้ปะเอาไว้เป็นยางอะไรไหม
บาด ใส่ลงใส่ลงไปสักร้อยนะ
อ่า
ใส่ลงไปร้อยนะ
ใส่ลมไว้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งบ่ เออ
บวมอีกกับบวมเนี่ย
รวมแล้ว แยกให้แยกมัน
สักแปดสิบก็ได้มั้งร้อยหนึ่งก็ เห็นลวดแล้วไหมสักแปดสิบก็พอ
ไปเลยไปอยู่เข้า ตู้ตู้ตู้อยู่
รั่วด้วย ไม่ต้องเติมแล้วเก็บเลย แตกว่าบ่เนี่ย เมื่อวานให้เพิ่นซับซับแล้วเพิ่นว่าบ่มีแนวขัน ก็เลยเพิ่นว่ามันบ่หัวประกอบใส่ไปฮอดโรงงานเบิดล่ม
แล้วขันอย่างขันนี่บ่
อ่าขันแต่แม่นะ
อ๋อ
แล้วว่าบ่มีแนวขันอยู่บางหน้าก็มสิบห้านะ
เอาอะไรมาดูเอาน้ำมันมาหยอดจังไรไป
อ่าไปจอดน้ำเหล้าล่ะ มันจะมีสองตัวเนาะแล้วก็คันอันนี้เสร็จแล้วก็ต้องหมุนตัวนู้นล็อกอีกตัวนึง นะ นี่ล็อกไม่ให้มันร่วง ตัวนี้แหละคอยว่ามันลมอ่อนเส้นนอกมันปะ เมื่อวานมันมันเล่นเส้นเดียวมานะมันเล่นเอียงมานะ เพราะลมมันออกปะ ยานหัวอยู่ เส้นนี้ลมไม่มีเลยนะครับเมื่อคืน ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันกับการบดเส้นนี้มาหรือเปล่าลมออกหมดเลยเนี่ยไอ้เส้นนอกริมเนี่ยที่เขากำลังเติมอยู่เหลืออยู่หกสิบแปดสิบ ก็เดี๋ยวเช็คลมห่างให้เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวปล่อยลมหัวออกนะครับเหลือใช้แค่ร้อยสามสิบปอนด์นะเมื่อวานฝนตกแล้วมันลื่นนะดอกมันอยู่ประมาณสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองอ่ะแจ็คพอตอีกรั่วตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะ นี่ ร้อยร้อยสี่ นี่นะครับ ตอนเช็คลม ว่าเมื่อคืนลมตัวนี้มันเป็นแบนนะผมสงสัยแล้วตอนนี้เช็คลมแล้วก็สรุปรั่วตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะ เดี๋ยว มาดูกันว่าโดนค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ไปจังม่วงอะ ผมหนึ่ง โอ้เป็นล้านแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับคุยกัน